ว่าเป็นโคลนเนื่องจากฝนตกนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากฝนตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะนี่คือ อี พี ที่สามของทุกอย่างมีคำตอบนะคะ เก็บยางวันฝนก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกอย่างมีคำตอบนะคะ หนองคายนะคะ ดงอ่าง ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเนาะค่ะ กำลังจะสรุปผลให้ดู คนขับรถเนาะค่ะ คือลูกชายก็กำลังลังเลค่ะเพื่อนๆค่ะว่าจะเอาห้ากระสอบไปก่อนหรือเราก็ต้องทำนะคะ เวลาช่วงเก็บนะคะทุกคนคะ เก็บเข้าลานพักน้ำรอขายพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เก็บเอาก็ต้องทำนะคะ เวลาช่วงเก็บนะคะทุกคนคะ เก็บเข้าลานพักน้ำรอขายพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เก็บฝนตกค่ะ เก็บยางวันฝนตกนะคะ มาแล้วค่ะ แปลงแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ กำลังเคลื่อนย้ายมาที่แปลงที่สองกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ไปทั่วทุกมุมโลกแล้วค่ะ ทุกภาคทุกถิ่นจะมียางพาราทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราวันนี้เข้าลานไว้รอขายพรุ่งนี้นะคะ เป็นการเกษตรนะคะพี่น้องคะ การเกษตรของชาวป่าสวนยางนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ คนเนาะค่ะ กำลังจะสรุปผลให้ดู คนขับรถเนาะค่ะ คือลูกชายก็กำลังลังเลค่ะเพื่อนๆค่ะว่าจะเอาห้ากระสอบไปก่อนหรือว่าเป็นการพักน้ำก่อนค่อยได้ขายนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ร่วมแรงกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ ยายอ่อนสรุปผลให้ดูคือทั้งหมด แปดถุงกับอีกหนึ่งกระสอบค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องด้วยนะคะ ไอ้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกก็เลยช้าหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ รถแตกๆก็หนองคายนะคะ ดงอ่าง ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนอง ชีวิตชาวป่าสวนยางหรือว่าชีวิตตามท้องถิ่นนะคะ ตามท้องถิ่นที่นี่คือก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกอย่างมีคำตอบนะคะ ว่าเป็นโคลนเนื่องจากฝนตกนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากฝนตกแรงร่วมใจนะคะ พี่ชายแล้วก็หลานชาย คุณสาแล้วก็ลูกชายค่ะทุกคน ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน ส่วนยายอ่อนท้องค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องด้วยนะคะ ไอ้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกก็เลยช้าหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ รถแตกๆก็กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ หนองคายนะคะ ดงอ่าง ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะคะ ส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพารา แต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ยายอ่อนสรุปผลให้ดูคือทั้งหมด แปดถุงกับอีกหนึ่งกระสอบค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ร่วมใจนะคะ พี่ชายแล้วก็หลานชาย คุณสาแล้วก็ลูกชายค่ะทุกคน ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน ส่วนยายอ่อน แปลงแรกสรุปผลได้มาห้า กระสอบหรือว่าห้าถุงนั่นเองนะคะทุกคน ได้มาห้าถุงเนื่องจากฝนตกบ่อยในช่วงนี้ของค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องด้วยนะคะ ไอ้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกก็เลยช้าหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ รถแตกๆก็แบ่ง ร่วมใจนะคะ พี่ชายแล้วก็หลานชาย คุณสาแล้วก็ลูกชายค่ะทุกคน ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน ส่วนยายอ่อนค่ะ แปลงข้างๆของยายอ่อนก็เจ็บนะคะทุกคนค่ะนะคะ ทยอยกันสามคันสาม รถดำ กันค่ะ แปลงข้างๆของยายอ่อนก็เจ็บนะคะทุกคนค่ะนะคะ ทยอยกันสามคันสาม รถดำ ตามท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวนี้ยางพาราจะมีทุกถิ่นภาคค่ะพี่น้องคะ แต่ก่อนสมัยก่อนจะมีอยู่ที่ภาคใต้นะคะ ส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพารา แต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกอย่างมีคำตอบนะคะ ชีวิตชาวป่าสวนยางหรือว่า ชีวิตตาม ท้องถิ่นนะคะ ตามท้องถิ่น ที่นี่คือไทยนะคะ ส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพารา แต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะไทยนะคะ ส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพารา แต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะ เป็นการพักน้ำก่อนค่อยได้ขายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ร่วมแรงว่าเป็นโคลนเนื่องจากฝนตกนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากฝนตกว่าเป็นโคลนเนื่องจากฝนตกนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากฝนตกคนเนาะค่ะ กำลังจะสรุปผลให้ดู คนขับรถเนาะค่ะ คือลูกชายก็กำลังลังเลค่ะเพื่อนๆค่ะว่า จะเอาห้ากระสอบไปก่อนหรือว่า <laughs> นะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ มาดูการเก็บยางกันค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตนะคะ แบบบ้านๆของทางภาคตกค่ะ เก็บยางวันฝนตกนะคะ มาแล้วค่ะ แปลงแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ กำลังเคลื่อนย้ายมาที่แปลงที่สองเป็นการพักน้ำก่อนค่อยได้ขายนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ร่วมแรงเลยตัดสินใจเอาไปพร้อมกันเลยค่ะนะคะ เก็บขึ้นได้เลยค่ะ ยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆเราก็ต้องทำนะคะ เวลาช่วงเก็บนะคะทุกคนคะ เก็บเข้าลานพักน้ำรอขายพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เก็บแบ่ง ร่วมใจนะคะพี่ชายแล้วก็หลานชาย คุณสาแล้วก็ลูกชายค่ะทุกคน ช่วยกันค่ะช่วยกันสวนยายอ่อนใต้นะคะส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพาราแต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะตกค่ะเก็บยางวันฝนตกนะคะ มาแล้วค่ะแปลงแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะคะกำลังเคลื่อนย้ายมาที่แปลงที่สองนะคะส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพาราแต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะเราก็ต้องทำนะคะ เวลาช่วงเก็บนะคะทุกคนคะ เก็บเข้าลานพักน้ำรอขายพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เก็บ ชีวิตชาวป่าสวนยางหรือว่า ชีวิตตาม ท้องถิ่นนะคะตามท้องถิ่น ที่นี่คือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะนี่คือ อี พี ที่สามของทุกอย่างมีคำตอบนะคะ เก็บยางวันฝนมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆบ้านยายอ่อนจะเรียกรถแต๊กๆนะคะ หรือว่ารถการเกษตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะทุกคน มาถึงแล้วใต้นะคะส่วนมากภาคใต้จะปลูกยางพาราแต่เดี๋ยวนี้อีสานก็ปลูกได้แล้วนะคะวันนี้เข้าลานไว้รอขายพรุ่งนี้นะคะ เป็นการเกษตรนะคะพี่น้องคะการเกษตรของชาวป่าสวนยางนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกอย่างมีคำตอบนะคะ หนองคายนะคะดงอ่างตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องๆดูนะคะ นี่คือวิถีชีวิตค่ะวิถีชีวิตของชาวป่าสวนยางค่ะทุกคน ถึงฝนจะตกแดดจะออกหนองคายนะคะดงอ่างตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะแปลงข้างๆของยายอ่อนก็เจ็บนะคะทุกคนค่ะนะคะทยอยกันสามคันสาม รถดำ <laughs> ชีวิตชาวป่าสวนยางหรือว่า ชีวิตตาม ท้องถิ่นนะคะตามท้องถิ่น ที่นี่คือเราก็ต้องทำนะคะ เวลาช่วงเก็บนะคะทุกคนคะ เก็บเข้าลานพักน้ำรอขายพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เก็บนี่ไม่ค่อยได้ตัดยางค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แปลงแรก ห้ากระสอบค่ะนี่คือของแปลงที่สองค่ะทุกคนเนาะค่ะ กำลังจะสรุปผลให้ดู คนขับรถเนาะค่ะคือลูกชายก็กำลังลังเลค่ะเพื่อนๆค่ะว่า จะเอาห้ากระสอบไปก่อนหรือว่า ตามท้องถิ่นนะคะเดี๋ยวนี้ยางพาราจะมีทุกถิ่นภาคค่ะพี่น้องคะแต่ก่อนสมัยก่อนจะมีอยู่ที่ภาคใต้ นะคะทุกคนค่ะมาค่ะมาดูการเก็บยางกันค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตนะคะแบบบ้านๆของทางภาคเป็นการพักน้ำก่อนค่อยได้ขายนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะร่วมแรงเก็บขึ้นเลยค่ะบ่าวเขตก็เก็บขึ้นเลยนี่คือแปลงที่สอง หนองคายนะคะดงอ่างตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องด้วยนะคะไอ้ฝนตกพี่น้องฝนตกก็เลยช้าหน่อยนึงนะคะนี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะรถแตกๆก็หนองคายนะคะดงอ่างตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะแปลงข้างๆของยายอ่อนก็เจ็บนะคะทุกคน